เรื่องสีเสื้อ
วันนี้มันมี
เรื่องสีเสื้อ วันนี้วันนี้มันหลายอย่างเรื่องสีเสื้อเหมือนกัน จริงอุ๊ยชนะแล้วโมได้
ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเราเจอทีมที่แข็งแกร่งนะแต่เป็นจังหวะของเราที่ดีที่ได้ฝึกหลายอย่างวันนี้เก่งหลายอย่างได้นะครับในในเรื่องของการเล่น รวมถึงองค์ประกอบหลายอย่างที่เราต้อง ผ่านไปให้ได้นะครับในสภาวะที่เรียกว่าความกดดันนะ สถานการณ์ที่บีบบังคับในเรื่องของการเล่นเองนะครับไม่ว่าแต่ ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่ว่า อาจารย์บอกแล้วว่าทีมเรานะไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นทีมเราที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนที่ลงไปหรือไม่ได้ลงมีส่วนร่วมกับเกมที่ได้ชัยชนะในวันนี้นะครับฝากด้วยนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ร่างกาย การร่างมันเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นการเติมคาร์โบไฮเดรตในเรื่องของการกินข้าวสำคัญมากเลยนะ เพราะเราใช้ประมาณเยอะจริงในพวกนี้ไม่น้อยเลย นะครับแล้วฝืนกินหน่อยนะส่วน พี่ๆน้องๆที่ยังไม่ได้ ลงไปช่วยวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะขอให้สะสมพลังตัวเอง เพื่อมีเมื่อไหร่มีโอกาสของเราเมื่อไหร่เราต้องทำให้ได้ทันที นี่คือโอกาสเข้าใจไหมครับโอกาสเหมือนไอติม ถ้าไม่กินมันก็ละลาย เอาจริงๆเพราะไม่งั้นนะไม่งั้นเราไม่มีโอกาสที่จะกินเลยนะครับและฝากพวกเราด้วยแล้วก็ต้อง นะขอบคุณอีกทีนะครับ เรื่องของสตาฟโค้ชที่ช่วยกันนะรวมถึงทางรู้เรื่องเครียดทำงานส่งมาให้แก่ทำงานที่เก็บข้อมูลมาช่วยเราในแต่ละแมตช์นะครับต้องต้องฝากขอบคุณจริงๆนะในเรื่องนี้แล้วก็เรามีโปรแกรมที่เดินหน้ากันต่อนะก็เดี๋ยวพักผ่อนให้ดีนะครับเดี๋ยวโปรแกรมเดี๋ยวพี่แชมป์ส่งให้นะ
โอเคนะเราแค่ก้าวที่สองนะสู้ๆนะมีความสุขบอกแล้วอาจารย์บอกแล้วว่า เวลาเรามีความสุขเราทำอะไรก็ได้เราทำอะไรก็ดี ทำในสิ่งที่เรารักมีความสุขกับสิ่งที่เรารัก เลิกๆทุกคนโอเค
นะครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้เล่นเล่นดีนะเล่นสนุกนะครับถึงแม้บางจังหวะจะเพลี่ยงพล้ำไปหน่อยแต่เราก็สามารถกลับมาได้นะครับขอชื่นชมทุกคนขอให้แมตช์ต่อๆไป รวมใจกันแบบนี้อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับ
โอเคครับ
อ้าวมาลงมาเร็ว เรียกมากินมา